คิด ถ้าอารมณ์ดีเนี่ยเห็นอะไรมันก็เป็นดีไปหมดนะ คุยกันก็เออดีนะอะไรประมาณนี้
ครับ
คืออารมณ์ดีอ่ะ
อ๋อ
มันก็เหมือนหลวงพ่อดีนะ ใครคุยกับท่านดีหมดแหละ
<laughs> ครับ เพราะ
ถามท่านทุกเรื่องท่านบอกดี <laughs> คืออารมณ์ดีไง ถ้าอารมณ์เบาลงปกติเนี่ยมันเป็นอารมณ์ที่ สบายๆ
ครับ
ที่ไม่คิดอะไร
เพราะเราไม่สามารถดีได้ตลอดเวลา ยี่สิบสี่
ใช่
ชั่วโมง
ใช่
ครับ
อารมณ์ดีเนี่ยเราจะบันทึกแต่ความดีไงมันถึงจะดีไง
อ๋อ ครับ
ถ้าบันทึกไม่บันทึกความดีเนี่ยมันจะไม่ดี คนที่จะทำอารมณ์ดีได้เนี่ยคือคนบันทึกเนี่ยแหละสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญเรื่อยๆเนี่ยอารมณ์ดีมันก็จะ ดีดีทางตาหูจมูกลิ้นกายจากรูปรสกลิ่นเสียงมันไปไหนก็ดีอ่ะไปเจอวัดมันก็สาธุผู้ที่สร้างวัดนี้ตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคตนั่นคือดี <laughs> เจอใครเจอหลวงพี่เดินมาก็สาธุโมทนาบุญกับหลวงพี่ด้วยท่านไม่รู้หรอก เราบันทึกบุญกับท่านแล้วนะ นี่คืออารมณ์ดี
อืม เห็นอะไรก็ดีไปหมด
ดีไปหมดนะลองคิดดูด้วย
ครับ
ขึ้นของความดีมันมากับเราตลอด
ครับ
คนที่จะทำได้อย่างเงี้ย คนต้องฝึกนะ ต้องฝึกสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญต้องฝึกบ่อยๆต้องห่างจากอารมณ์ไม่ดีบ่อยๆหลายวันหลายเดือนหลายปีพออายุมากขึ้นมันจะเป็นคนอารมณ์ดีคือเป็นคนอารมณ์อยู่ในบุญ อารมณ์ขุ่นอารมณ์มัวที่เราได้ยิน รูปรสกลิ่นเสียงมาหูทางนี้มันไม่รับ รู้ก็ไม่รับไม่ต่อด้วย
ครับ อืม อ่า หนูสวด